แซลมอนนะคะ บวกกุ้งสด บวกไข่ปลาจ้า
ช่ำๆเลยเด้อ
จ้ะกับลาบหมึกไข่พิเศษนะคะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ
เมนูหอยแครงแซลมอนไข่แดงนะครับถ้าใครจะสั่งตามก็สั่งกันได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เยิ้มๆแบบนี้เลย
ไข่แดงน่ากินจัง เป็นตานีข้างในด้วย
จ้า
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะ มาเปิดเมนูแรกเลยค่ะ กับเมนูกุ้งสดแซลมอน แล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ โคตรม่วงไรบัว
เมนูแรกเลยป้าหนึ่ง
ใช่ค่ะ เมนูเปิดหม้อเลย กับเมนูแซลมอนนะคะ บวกกุ้งสด บวกไข่ปลาจ้า
จ้า
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูลาบหมึกไข่พิเศษ
ช่ำๆเลยเด้อ
จ้ะกับลาบหมึกไข่พิเศษนะคะ
ครับพี่โอนแล้วนะลูก
มีประมาณ6คิวได้พี่เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวน้องโทรไป เดี๋ยวไม่รอไปเดินเล่น แล้วบวกตีเขียนด้านล่างเลยครับ จะมีราคาบอกด้านล่างเลย พี่รอไหมถ้าไม่รอเขียนเบอร์โทร ได้ ประมาณ 10 นาทีได้
20 นาทีละค่ะโดยประมาณใช่เผื่อบินไหนมีสองเมนูได้
เดี๋ยวพี่ขอพี่เขียนเบอร์โทรให้หน่อย
เขียนเบอร์โทรไว้เลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าเราเสร็จแล้วโทรตามเผื่อเสร็จก่อน เวลาที่บอกนะคะ
จ้าพี่ฉีกไว้ว่าฉีกบัตรคิวไว้ไป โทษทีนะครับ ครับโอเคเรียบร้อยจ้ะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
เมนูหอยแครงแซลมอนไข่แดงนะครับถ้าใครจะสั่งตามก็สั่งกันได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
นี่นะครับ เยิ้มๆแบบนี้เลย
ไข่แดงน่ากินจังเป็นตานีข้างในด้วย
จ้า
เมนูต่อไปจ้ะกับยำหมึกไข่ปลาร้านะคะบวกไข่แมงดาแซลมอนจ้า ผักเราก็เลือกใส่ได้ตามใจเนาะโพดม่วงไหลบัวผลไม้รวมจ้ะอันนี้จะเป็นผักรวมนะคะ ก็จะมีข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ต่อด้วยแซลมอนจ้า จ้ะ
แซลมอน จ้า เรียบร้อยจ้า
จะเป็นเมนู3ไข่ปลาร้าผักรวมนะคะ3ไข่เราก็จะมีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดามาตรฐานร้านนะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่เอาไข่ตามนี้ก็ระบุไข่ได้เองเลยว่าเราจะกินไข่อะไรบ้างนะคะเผื่อเราแพ้แมงดาแพ้ไข่ปูอะไรเงี้ยค่ะเลือกเองเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่ค่ะ นี่ฉ่ำๆเนื้อปูใส่กิ๊กนะคะ เดี๋ยวต่ออันนี้แหละจ้ะ แอดเพิ่มด้วยไข่แดงเค็มค่ะ
ง่วงนอนจังเลย เพลียแดดเพลียอะไรนั่นนี่นะ น่ากินมาก
นะ สีมันแจ่มมากสีน่าทาน จ้ะเรียบร้อย ช่ำๆ จ้ะ มีคิวที่เท่าไหร่จ้ายื่นคิวด้านหลังเลยจ้า อันนี้กับสี่ไข่นะคะบวกหมูยอ
ฉีกก็เลยจ้ะ
สี่ไข่ บวกหมูยอบวกหอยแครงบวกกุ้งสุก
ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มยำเลย
ต่อด้วยกุ้งสุกค่ะ แอบปิดที่ดีก่อน นี่ฉ่ำๆนะ วันนี้หมึกไข่โดนหลายเมนูแล้วนะ หมึกไข่ตลอดเลยมีคนสั่งหมึกไข่ ยังไม่จบนะคะ ไข่แครงด้วย ลูกค้าบอกว่ามันน่าโดนนะ พอเห็นสีแล้วมันน่ากินใช่ไหมฉ่ำๆนี่หอยแครงหนึ่งกระบวย วันนี้ไม่กินข้าวแล้วใช่ไหม
มันเยอะมากนะข้าวโพดกินเป็นฝักเลยนะ
สองฝักสี่ฝักเดียวไม่พอเพราะปกติมันต้องมีไหลบัวมะม่วงด้วยพี่หนึ่งก็จะให้เป็นสองฝัก นี่คือข้าวแล้วเนาะ มันต้องมีหนังไก่แก้มสักหน่อยนึงเนี่ยนะ
เหมือนรู้อ่ะ
<laughs> ซื้อแล้วค่ะไม่ใช่อะไรนะซื้อแล้วค่ะ นี่ ช่ำๆโดนๆ นี่ ต่อด้วยไข่ปู ในวันนี้มาได้เลยครับคุณแม่ขายไหนขายงานวัดเหรอ
ไม่ขายนี่ไงค่ะแอบ เวลามาทีไรคนเยอะทุกทีเลย
ใช่ไหมอดทุกทีเลย เป็นสาวแล้วอ่ะไม่เจอนานนะ ขึ้นม.1สิ
ใช่ค่ะ
นี่ ปึ๊บ จ้า ฉ่ำๆเลยนะคะสี่ไข่บวกกุ้งสุกบวกหมูยอบวกหอยแครงค่ะ
เท่าไหร่คะ สแกน
750ค่ะ
ดูใหญ่ไม่ใหญ่ดู
จ้า อันนี้ นี่เป็น หอยแครงบวกไข่ปลาแล้วก็บวก ไข่แมงดานะครับผลไม้รวมนะ
มีสั่งไข่ปลาพิเศษกุ้งสุกด้วยเนี่ย ไข่ปลาห้ากระบวยไหม
อืม อืม
กุ้งสุกอีกโอ้โหน่าทานเว้ย
หอยแครง ไข่ปลา จ้ะ
จ้า
จดยังคะจดได้เลยจดแล้วรอเลย
จดก่อนอย่าเพิ่งถ่ายจดก่อน
เออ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  ฮะ อยากได้ของเล่นเหรอ <laughs> รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสร็จแล้วลูก นี่เป็นผลไม้รวมไข่ปู700จ้ะ300 200เป็น500แล้วก็บวกอีกไข่ปูอีก200เป็น700พอดี จ้ะน้องดูยอดลูก700ลูก ได้ไหมสีสัน กรุบกริบ ดำๆเขียวๆแดงๆโอ้ยยังไม่หมดเลยยังให้ไม่หมดเลย ลืมสีทอง <laughs> ราชินีสีทอง โปะด้วยไข่ปูไปเลย
น่ากิน
ตบด้วยผักเขียวอีกรอบนึงนี่ ทำไมกลืนน้ำลายหิวข้าวเหรอ แต่กล้องหิวข้าว
เร็ว ลาบหมึกไข่
จะให้ไปซื้อข้าวยังจะเดินวนอยู่นั่น
<laughs> กำลังวนหารอดยอดข้าวอยู่ป่ะ ได้ไปหาข้าวได้ยอดข้าวมาแทนที่นี่ไม่มีขายนะยอดข้าว
ยังไม่ได้คั่วข้าวเลยนะ
นี่เดี๋ยวเป็นนี้ต้องคั่วแล้ว
เขาง่วงนอนอยู่เลยไม่เป็นไร เพลียแน่เลย เพลียแดด โอ้
นี่
น่ากินทุกเมนูนะ
น่ากินมากหอมฉุย
จ้า เรียบร้อยจ้ะ
จ้ะ ความฝันลูกอยู่นั่นเนี่ย
ฝากปิดเลยจ้ะนะ
เรามาปิดกันด้วยกับเมนูปูม้าหอยแครงจ้า นี่ ช่ำๆกันกับปลาร้าเนาะ กุ้งสดก็ปลาร้าเหมือนกันใช่ไหมนะ ปลาร้าไหม
ปลาร้า ปิดได้เลยจ้า
นี่หอยแครงช่ำๆ ปูม้าเนื้อใส่กิ๊กเลย
ไม่จ้างพี่คางเข้ามาช่วยรับบิล นี่ไหนๆก็ช่วยได้
ค่อยจ้างช่วงเทศกาลนู้น
แดด พี่รอได้เลยนะ
ใส่ทุกอย่างปะ
พี่ใส่ปลาร้าไหมยกปลาร้าให้
แล้วกุ้งอ่ะเหมือนกัน ขอชื่อกับเบอร์โทรหน่อยนะคะ
กี่เมนูแม่
นี่
ผักปิดเลย
เรียบร้อยนะคะสำหรับออนไลน์สามารถทักกันมาได้ตลอดนะคะมีจัดส่งทุกวันจันทร์นะคะของส่งภายใน 1-2 วันนะคะแล้วก็ฝากติดตาม YouTube เพจ TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง